ช่วงแลกเปลี่ยนประสบการณ์
นี่แหละครับ
จะเป็นอาคารศิลปาชีพเก่าแล้วเรามาทำเป็นศูนย์วัฒนธรรมของหมู่บ้าน
อ๋อ
นะครับของเผ่ามูเซอร์แล้วด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นบ้านตัวอย่าง
อ๋อครับ
นั้นการมุงหญ้าคาเขาจะมุงแบบของเขาไม่มีห้องนอนเป็นห้องเนาะก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆ
อืม ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆกว้าง
อ่าแล้วเขาก็จะสุมไฟมีเตาไฟอยู่ตรงกลางเพื่อให้ความอบอุ่น
ๆอืม
ห้องนี้เป็นห้องที่แสดงภาพถ่ายนะครับที่พระเจ้าหัวท่านเสด็จมาในเกี่ยวกับของมูเซอร์ดำพระเจ้าหัวเนี่ยท่านก็เสด็จมาหาหมอผีก่อนเพราะหมอผีเนี่ยก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเขาทุกคนจะเชื่อหมอผีหมด
อ๋อ ครับ อืม อืม
อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับกำลังถวายอันนี้ก็เป็นเหมือน
อืม
กล่องข้าวของคนทางเหนือ
ครับ อืม
มูเซอร์ที่เขาใช้ทานข้าวก็ถวายให้พระเจ้าอยู่หัวนะครับนี่ที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนเหมือนแคนที่เขาเป่าเวลาพระเจ้าหัวเสด็จมาเนี่ยเขาก็จะเต้นจะคือต้อนรับท่าน
ครับ อ๋อ สังเกตเห็นทรงผมเขาแปลกๆอ่ะพี่ เหมือนแบบแมนจูแบบในหนังจีนเลย
อ๋อ ที่จริงเนี่ยเนาะเขาก็อพยพมาจากเมนจูเขาเรียกว่าโก๊ะผมในการที่เขาจะโก๊ะผมเนี่ยก็คือเวลาพระมหากษัตริย์หรือเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ที่เขานับถือเนี่ยมาเขาก็จะโก๊ะผมรับ
อืม อ
นะครับเป็นการให้เกียรติพระองค์ท่าน
ื ม แล้วไอการเต้นจะโกะเนี่ย
จะคือครับเต้นจะคือ
อ๋อจะคึ <laughs> ขอโทษครับ
ครับ
จะคึและการเต้นจะคึเขาจะเต้นเนื่องจากวันสำคัญอะไรยังไงพี่
หนึ่งประเพณีปีใหม่เขาเขาจะเต้นอยู่สองครั้งครั้งแรกเนี่ยเป็นของผู้หญิงเพราะผู้ชายเนี่ยเขาจะไปล่าสัตว์ครั้งที่สองหมายว่าผู้ชายกลับจากล่าสัตว์อะไรกลับมาแล้วอันที่สามท่านมา
ครับ อ๋อ
ก็คือ ผู้นำหรือว่าผู้ใหญ่ที่นี้มาเขาก็จะมีการเต้นรับนี้ก็เป็นมูเซอร์ดำ
ครับ
ซึ่งยังมีอีกเผ่าหนึ่งที่มาขออยู่ประเทศไทยเมื่อปีสองเจ็ดเราเรียกว่าเป็นเผ่าสุดท้ายที่มาอยู่บ้านเรานะครับเป็นชนเผ่าปะหล่องหรือดาราอ้าง
อืม อืม อ๋อประลอง
อยู่ที่บ้านนอแล
ที่บ้านนอแล
อยู่ฝั่งพม่าเนี่ยปลูกฝิ่นกับชาเขามาอยู่ฝั่งไทยขอมาใส่อยู่เนี่ยเขาปลูกชากับผัก แล้วเขาส่งผักไปตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิถีชีวิตเขาว่าตรงบ้านนอแลเนี่ยเขายังไง
อืม ได้ครับพี่
ครับเดี๋ยวเราไ
งั้น
ป
on the way ไปเลยครับ
ทานน้ำก่อน
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
เรามาไกลๆเนาะมีน้ำชาอากาศเย็น
ครับ ขอบคุณมาก อืม
ๆมานี่เขาทำเอง
เดินผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยพี่เห็นเด็กๆเขานั่งทานขนมอยู่กับพี่ผู้หญิงอะครับ
ครับ ครับ ครับ
เขามาจากที่ไหนอะครับ หรือว่าเป็นชาวบ้านที่นี่พี่
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ใช่ชาวบ้านชนเผ่าที่นี่เนาะครับ ตรงเนี้ยบ้านนอแลเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านชายแดนไทยพม่าเนาะ
ครับ อืมครับ
ที่จริงเมื่อก่อนพระเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่าหมู่บ้านความร่วมมือไทยพม่า
ครับ
แล้วก็ชนเผ่าเด็กๆกับพี่ผู้หญิงน่ะ
ครับ
อ่าเขาเป็นชนเผ่าของฝั่งพม่าที่มาซื้อกับข้าวในฝั่งเรา
นี่เขาเดินมาจากพม่าเลยฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหนะ
เดินเดินเขาลูกเดียวแต่ใช้เวลาสองชั่วโมง ที่จริงไม่ไกลนะ
เขาเดินข้ามมาฝั่งนี้บ่อยไหมพี่
ก็บ่อยครับก็จะเข้าเข้าออกออกเรียกว่าช่องทางประเพณีตรงนี้
อืมแสดง
ดังนั้น
แสดงว่าวิถีชีวิตก็ มีการเกี่ยวโยงกันตลอด
ก็เป็นพี่เป็นน้องกัน เดี๋ยวเราไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ดีพี่ฝนหยุดละ
อ่า
ชาวบ้านที่นี่เขาประกอบอาชีพอะไรครับพี่
ในฝั่งนอร์แลนด์เนี่ยเราจะส่งเสริมเขาปลูกพืชอินทรีย์
ครับ
ต่างจากบ้านขอบด้งขอบด้งเรียกว่าพืชปลอดภัยพืชปลอดภัยก็คือเราให้ใช้ปุ๋ยเคมีได้สารเคมีได้แต่อยู่ในความควบคุมของเรา
อืม อืม
ในเมื่อเราอยู่บนพื้นที่สูงเนี่ยก็คือต้นน้ำเราต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดังนั้นในอ่างขางเนี่ยเราก็จะส่งเสริมเป็นพืชอินทรีย์
อ่า อ่า อืม
อ่าโดยไม่ให้เขาใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมี นั้นใครที่บริโภคชาส่วนหนึ่งของแอมเวย์เนี่ยก็จะมาจากที่อ่างขาง
อืม อืม
พืชที่เราเรียกว่าพืชปลอดภัยก็จะมีกุหลาบ กับสตรอเบอรี่ เพราะว่าใช้ปุ๋ยเคมีได้สารเคมีได้แต่อยู่ในความควบคุมของเรา
อืม
คือชนเผ่าเนี่ย เขามาขออยู่กับพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
อืม
อยู่บ้านเขาเนี่ยเขาปลูกฝิ่น
ครับ
กับชา นี่เขามาขออยู่ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ปลูกละถูกไหมครับ
อ่าฮะ
ก็เปลี่ยนมาเป็นชากับผัก
ผมเห็นป้ายนั่นคือจุดชมวิวชายแดนไทยพม่าเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีฝั่งพม่า
ไทยพม่า ถูกต้องครับ
ฝั่งพม่าคือฝั่งไหนครับพี่
ฝั่งด้านขวามือเรานี่ครับ
ขวามือเรานี่เลยฮะ
เพราะว่าเขาอยู่ไหล่เขา
อ
นั้นเราจะมืองไม่เห็น
ม
ฝาบ้านที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นสีแดงแล้วก็มีสีดำ มีสีเทามีภูเขามีดอกไม้ สีแดงเนี่ยก็คือผ้าถุงของเขา
อืม
ที่เขาใส่สีแดงไม่ใช่ว่าเขาเป็นแดงอะไรเพียงแต่ว่า
<laughs>
นี่คือเป็นวัฒนธรรมของเขาที่เขาใส่ผ้าถุงสีแดงแล้วก็
อืม
สีดำหมายถึงหวายคาดเอวของเขาแล้วก็สีเทาก็เหมือนเสื้อเหมือนอะไรนะครับมีภูเขามีดอกไม้
ครับ
นี่เกิดจากที่พระเจ้าอยู่หัวให้เขาอยู่ประเทศไทยแล้วก็ให้การหลวงเข้ามาส่งเสริมอาชีพก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม อื มไม่ว่าจะเป็นสีเป็นรูปภาพภูเขาดอกไม้ทุกอย่างมีความหมายสำหรับเขาหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วเขาเรียกพระเจ้าอยู่หัวเราว่าหอเจ้าคำ
หอเจ้าคำ
อ่าหอเจ้าคำ
แปลว่าอะไรพี่
แปลว่า คือผู้ที่ ประเสริฐผู้ที่ยิ่งใหญ่
อ๋อ
หอเจ้าคำเนี่ยไปที่ไหนความร่มเย็นความสงบสุขความเจริญจะอยู่
อืม
จะมาถึง นั้นเขาก็เลยมาพึ่งบุญบารมีของพระองค์ท่าน
อ
เมื่อืก่อนเนี่ยเขามาก็มีความยากลำบาก
ม
รุ่นแรกเนี่ยนำโดยผู้เฒ่านโมเนี่ยแปดครอบครัวใช้เวลาเดินทางมาประมาณสิบสี่วัน แล้วก็รุ่นที่สองก็ตามมานะครับ
อืม
รุ่นที่สามก็มาทั้งลูกเล็กเด็กแดงอะไรมาหมดทั้งหมู่บ้านก็ใช้เวลาเป็นเดือนกว่าตรงเนี้ยที่เราเดินเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนสันเขา
อืม อืมอืมอืม
เห็นไหมครับ ความร่วมมือไทยพม่าเป็นเพื่อนบ้าน
เป็นพี่เป็นน้องกัน
เป็นพี่เป็นน้องกัน
มีอะไรก็ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน
อ่าก็อยู่ด้วยกัน
อืม
แบบปกติสุข ผู้เฒ่าที่นำชาวบ้านเข้าเฝ้า
อ่า
ก็ยังมีอยู่ชื่อผู้เฒ่านโมคนนี้ก็เคยเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเฝ้าพร้อมพ่อเฒ่านโม
เหรอ
จงถามได้ว่านะครับ
เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ต้อง บังคับมาป้อม
ชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมชื่อนายคำแดงขมาศครับ
ชื่อ
ชื่อนายแดงคำมาศ
นายแดงขมาศ
เอ่อ
แล้วชื่อเล่นชื่ออะไร
ก็ชื่อแดงอ่ะ
ชื่อแดงอะนะ
เอ่อถ้า
อ่ะ
ถ้าเรียกชื่อแดงไม่ได้ยินเรียกมาศอ่าถูกต้อง
<laughs> อ่ะ แดง ในหลวงท่านทรงรับสั่งอะไรบ้าง
ว่าเป็นเผ่าอะไร
อ่า
เป็นชาวบ้านเขาอะไร
เป็นเผ่าอะไรเป็นเผ่า ศาสนาพุทธ
อืม
มีพระสงฆ์ไหมมี โอ้ พระสงฆ์มีอยู่ที่ไหน อยู่บนฐานนอแล
<laughs>
ตัวนั้นมันยังเป็นป่าเนาะ แต่มันมีฐานน้อยๆอยู่
อืม
ก็ จะมีทุนทรัพย์ประมาณ ห้าพัน บาท
อืม
อุดหนุนทำกระท่อม ที่พระสงฆ์อยู่น้อยๆ
อืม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 
ที่บนฐาน
แล้วใครเป็นคนพาไปเฝ้า
พระนางโม
อืมพ่อเฒ่านะโม
ครับรับสั่งว่าอยากอยู่ที่ไหน
เออ
พ่อเฒ่านางโมก็ว่า ถวายพระพรขออยู่นอแลเนี่ย
อ่า
เพราะว่าอยู่ได้ไม่เป็นไร
แล้วท่านแล้วท่าน
อนุอนุมัติให้อยู่
อ่าท่านก็ทรงอนุญาตให้อยู่
ครับ
รักในหลวงไหม
ที่สุดครับ
ที่สุดถึงไหน
ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ วัดไว้ได้แล้ว
วัดไม่ได้แล้วนะ
ครับวัดใหญ่ที่สุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าคนทั้งในหมู่บ้านเนี่ยไม่สบาย
ครับ
ครับ
อ่าสามปีเนี่ยเขาต้องมาสะเดาะเคราะห์หมู่บ้าน
ครับ
ครับ
ทั้งบ้านก็ต้องขึ้นมาเทศตรงนี้
จะทำพิธีคนเข้าก็ไม่ได้ คนออกก็ไม่ได้
ครับ
จะติดป้าย จะมีคนเฝ้าทั้งที่หน้าประตู
หน้าหมู่บ้าน
แสดงว่าหอใจบ้าน
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมหัวใจของชาวบ้านที่นี่ทุกคน
ถูกต้อง
เป็นสถานที่จัดพิธีกรรม เรื่องราวของ หอใจบ้านนะครับแล้วก็เรื่องราวของการเข้าเฝ้าในหลวงวันนี้ก็ได้รับรู้แบบอิ่มอกอิ่มใจเลยจากคุณแดงอยากจะบอกแดงคำหนึ่งเลยนะแดงโชคดีมาก นี่สามสิบหกแล้วยังไม่ได้เข้าเฝ้าในหลวงเลยวันนี้ขอบคุณพี่แดงมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ครับได้เด้อโอเค
ครับ
<laughs> อ่ะ <coughs> พี่มนตรี
ครับ
วันนี้ผมได้ความรู้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แนวทางการปฏิบัติ แล้วก็การเสียสละของเจ้าหน้าที่ทุกคนอาชีพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลง มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมความสวยงามเอาไว้อย่างยั่งยืน
ครับ
แล้วสิ่งสำคัญเลยที่ผมได้สัมผัสในระหว่างที่ผมเดินคุยมากับพี่ ชาวบ้านสองข้างทาง ทักทายพี่เขาสวัสดีพี่ ส่งรอยยิ้มมาให้พี่ ผมเห็นภาพตรงนั้นแล้วผมอบอุ่น
ครับ
ผมอยากจะให้คนหลาย ๆ คนได้มาเห็นภาพเหมือนกับที่ผมเห็น ผมขอขอบคุณพี่มนตรีมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
การเดินทางของผมยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ พบกับผมได้ในรายการ Biker on the way ทุกคืนวันอาทิตย์เวลา ห้าทุ่มครึ่งสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ On the way <laughs> สัปดาห์นี้พี่มนตรียังอยู่กับผมครับ ผมจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการและวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่
เมื่อก่อนเราเผาเดี๋ยวนี้ เราลดการใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อปรับสภาพของดินตามที่พระเจ้าอยู่หัวท่านให้ไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแล้วว่าเราต้องใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกแทนการใช้ปุ๋ยเคมีมันก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ความยั่งยืนก็เกิดขึ้นมา
ที่นี่เป็นที่ที่พระองค์ท่านเลือกเพื่อที่จะใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการพัฒนาเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้มาเยี่ยมทุกคนบอกว่าที่อ่างขางถ้ามาอ่างขางแล้วสวย แต่ว่าบนพื้นฐานของความสวยงามเนี่ย เกิดขึ้นได้เพราะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมาชื่นชมกับผลงานที่พระองค์ท่านไม่ว่าจะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่มอเตอร์ไบค์มา ขี่รถยนต์มา นั่งรถสองแถวเข้ามา อ่างขางยินดีต้อนรับทุกคนทุกคณะ